อันสาธุชนพุทธบริษัทนันดาญ,ญาโยพุทธบริษัททั้งหลายและเพื่นพิสุสมันเนนสำหรับวันนี้ยังเป็นวันที่17กรกฎาคมสองพอยี่ิเอยู่ก็วันทสิบเบความจริงผมพูดมาตั้งสามหน้าแล้วพระวัาผมว่าวันที่17บเจเป็ความจริงไม่ถูกนะ มันเป็นวันที่สิบแปดกรกฎาคม2 5งพ้ายเจต,ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่สี่ะ่าโยธแห่งการเจริญมโนยิธิความจริงเวลานี้ทางคณะสงฆ์ได้ประกาศให้ทุกวัดเจริญสมาธิกรรมฐาน จะเป็นสมาถาวิปัสนาก็าได้เป็นการเจริญสมาธิเกิดความจริงผมก็ดีใจที่ผมไม่ต้องรอให้คณะสมปราราศาผมทำขงบมพมันแล้วเป็นสิบสิบปีหลังจากที่หลวงพ่อวานฝึกให้ผมได้บ้างเป็นแบบเป็ดคือ <c oughs> ผมมีความรู้ในกรรมฐานแบบเป็ดนะ แล้วเป็ดก็ไม่ใช่เป็ดเทศเป็นเป็ดไทยบินไม่เก่งร้องไม่เก่งเดินไม่เก่งเตาะแตะเตาะแตะไปตามเรื่องตำราของผมผมก็อุตส่าห์นำประโยชน์เล็กๆน,น้อยๆที่มันได้จากโมโนยิธิแม่แนะนำบรรดาเพื่อนบิสุสมันเนนแล้วก็บรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ความจริงได้วิชาสามหรือว,ว่าด้านมโนยุตินี่ผมปลุกปล้ำมาเป็นสิบสิบปีญาติโยมก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้างผมก็ไม่ว่าผมไม่เคยว่าผมไม่เคยเบื่อแต่เฉพาะสุขด้านสุขวิปัสสโกญาติโยมสนใจมากผมก็เอาญาติโยมชอบอะไรผมก็ไปแบบนั้น ที่ไหนญาติโยมชอบสุขภาวะสกโกผู้ก็แนะนําได้สุขาวะเสกโกญาติโยมที่ไหนต้องการด้านตีวิโชเขได้แนะนําได้ตีวิโชญาติโยมพอพวกไหนต้องการชะละปิญโยอันนี้ผมสอนไม่ได้ผมสอนได้แต่มโนยิทธิแบบเป็ดๆเ, <c oughs> เรียกว่าพอไปถึงสวรรค์นรกได้ด้วยกาลังของใจ ไม่เอากายเนื้อไปเอาเอากายในไปผมก็ดีใจจนกว่ควาคณะสนจะฝนซ่อนคะสงฆ์จะแจ้งมานี่ผมทำมาแล้วแนะนำมาแล้วเกินสี่สิบปีก็รงความว่าผมก็ดีใจที่นัาสงฆ์ได้เห็นชอบด้วยคำว่าประโยชน์ใหญ่จริงๆในการมีประโยชน์เมื่อเร็วๆนี้ ท่านมาสมัมมนาพระสังฆาธิการผมก็บังเอิญได้รับการแต่งตั้งเป็นพระสังฆาธิการคือเป็นเจ้าวาดเป็ดๆอีกแล้วไม่กี่วันความจริงตำแหน่งนี้พโยนทิ้งมาทียงแล้วแลาตำแหน่งต่างๆที่พึงได้พโยนทิ้งหมดผมไม่เคยสนใจเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ แต่นี่เป็นการบังเอิญมาวัดผมสร้างผมหนีไม่ได้หนีไปแล้วถ้าวัดนี้ผมไม่สร้างนะแต่ความจริงวัดนี้จริงๆมันมีสภาพเป็นวัดร้างเดิมทีเดียวอพอันสามีเจ้าวาดองค์เดียววัดก็มีแต่สุดโมมาตามดับไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่หายไปพระพุทธรูปก็หมดไป ไฟก็ตีดีๆก็หมดไปก็ตีดีๆก็หมดไปของดีๆมีไม่ได้ก็หมดไปทั้งหมดก็โลงกวางว่ไม่มีสภาพจะถึงสภาละร่างอยู่แล้วผมก็โนดเดโดเด,เดยยมาตามเรื่องทาร,ราวแล้ว่าเอินญ,ญาติโยมมาสนับสนุนที่แหละก็บิวรทำนิดๆหน่อยแล้วก็เปิดเข้าถ้ำเข้าป่าไปเลยดีกว่าผมว่าอย่างนั้น แต่มาญาจโยมหลายท่านแต่สนับสนุนเอาฝ้าตังมาให้นี่ผมไปก็ไม่ได้ไปก็เป็นขโมยเงินเขานี่ถ้าจะวางให้คนอื่นก็มีหวังจะไม่รู้จะวางให้ใครดีไม่ดีไปวางให้โจรเข้าปล้นเงินบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผมก็พลอยตกนรกไปด้วยที่แรกก็ตัดสินใจว่าทําแค่นั้นเสร็จแค่นี้เสร็จก็จะไป ในเมื่อไปไม่ได้ก็สู้คำว่าสู้เนี่ยไปไปสู้ไปตีใครสู้กับพลังศรัทธาขมามดาญาิโยมพุทธบริษัทเอาไงก็เอากันวัดนี้ที่จเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้อาศัยมโนยิธิช่วยนะอาศัยกรรมฐานช่วยอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็มีหลายวัดที่พระานฝึกไป มีคนเขาไม่แจ้งให้สาบว่าพระองค์นั้นพระองค์นี้มาฝึกไปจา้าหลวงพ่อแล้วไปถึงท่านรุ่งเรืองจริงๆวัดกนท่านสง่าง,งามคนเข้าช่วยเหลือในการก่อสร้างเพระกรรมฐานเป็นปัจจัยนี่ระบรรดาพนเพื่อนิสุบสมณนนผมว่าความสะอาดของจิตของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านไปไหนท่านไม่เคยอด พระพุทธเจ้ามีพระมาธรายก็มีที่พักมีอาหารบริโภคมีอาหารฉันเพราะจิตท้าสะอาดพวกเราความสะอาดของจิตไม่เท่าพระพุทธเจ้าได้เฉพาะอย่างผมก็ไม่สะอาดเลยหน้าก้อยลูกพอเลื่อนๆเมื่อจิตคงจะไม่มีสภาจิตจะแจ่มใสเป็นดาวประกายพลิกถ้าจิตเป็นดาวประกายพลิกเป็นจิงพระอรหัน ผมก็ไม่รู้ไอจิตของผมผมไม่เคยสนใจจิตใจของใครผมเวลานี้ผมไม่สนใจใครทั้งหมดเมื่อก่อนนี้ผมก็แบบเดียวกับเลขานุการเอกสิงคโปร์ที่ประจำประเทศไทยลูกศิษย์พลเอกทนทองสุวรรณทัศน์นั่นแหละปรากฏว่าผม ปราปรากฏเจอใครดินชื่อใครไม่ได้รอปับทันทีดินชื่อปับอันดับแรกใช้เจโทรได้ยานก่อนดูจิตของคนนี้มีสภาพเป็นยังไงดูไปดูมาจะรู้ว่าเวลานั้นผมก็เป็นเป็ดตัวเล็กๆเวล,ลานี้ตัวใหญ่ก็เป็นเป็ดไทยไม่ใช่เป็ดเทศ เป็นเป็ดตัวเล็กๆไปเจอ,อพระสำคัญเขาพระอโอนี้สำคัญจริงๆพอก็บอกชื่อปับ๊บผมก็จับจิตปุ๊บโอ้โหอโอนี้ประวัติเบื้องหลังใช่ตีต่างสียานยาวเหยียดยาวนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เลวเหยียดนะดีเหยียดแต่ได้บทมาทุดดงตลอด เวลาที่ใกล้ภาษาที่ไหนขอจำมันขาใสยวัดจำมาษาพอเลืดอ,ออกภาษาแล้วก็เดินทุดดงต่อไปและกำลังใจของท่านเวลานั้นท่านสูงกับผมมากความจริงเวลานั้นผมยังหนมอยู่แล้วก็ผมยังไปเป็ดที่เดินตัวเล็กๆเ,เดินต่อแตะต่อแตะต่อแตะเดินก็จะชนจะลม้ม ไปดูใจถึงกัะปัับท่านปิดปุ๊บทันทีมือตื่นเลยอันนี้เป็นเครื่องวัดผมเชื่อมั่นรือว่าพระองค์นี้ดีจริงๆถ้าไม่ดีจริงปิดไม่ทันอารมณ์ใจเนี่ยมันรู้กันได้ง่ายๆมาเมื่อไรใครเขานึกอะไรมานี่ใครจะรู้นี่เราพอนึกปั๊บท่านปิดปั๊บหันมาเลยยิม้มท่านพูดเรื่องอื่นอยู่หันมาพูด คนเราบันก็แปลกนะไอ้คนอื่นเขาได้คิดว่าตัวจะได้บงังมันไม่มีทางไม่มีทางจะจะจะทากันได้คําว่าคาไม่ทำมันได้หมายความรู้ไม่ได้แน่ฉันจะปิดเท่านี้ผมชื่นใจผมกราบได้ทันทีกราบด้วยความสนิทใจว่าท่านเก่งจริงๆการเก่งอย่างนี้ตามสันนิษฐานของผม ว่าพระองค์นี้ต้องไม่ใช่ปัญญาหกเข้าใจว่าจะเป็นปริสวิทายานก็คุยกันอยู่แท้ๆคนต้องเยอะเรานึกพับปิดพับทันทีแนะล้วหันมายิ้มเลยนี่เก่งจริงๆความจริงพระในประเทศไทยเราอย่างนี้มีเยอะในกรุงเทพก็มีอย่าไปนึก,กว่าพระในกรุงเทพที่ไม่ดีนะมีนะเะเยอะจ้ะ จะไปชนพระดีตายแต่ความจริงพระดีท่านไม่โอถงนะเราไปคุยกับท่านก็แบบธรรมดาธรรมดาดีไม่ดีจะคิดว่าไอ้ลวงตาถุยถุยตรงนี้ไม่มีความหมายระวังให้ดีนะเพราะพวกนี้ถ้าไม่มีอะไรท่านไม่มีอะไรจะอดเพราะความจริงมหาเศรษฐี จะนำทรัพย์มหาศารไปอวดขอทานมันก็ไม่ไดมีประโยชน์และขอทานก็จะมีอะไรมาเบ่งนพระดีๆก็เหมือนกันที่ผมเข้าไปท่านก็ทำจ้องๆเพราะอะไรไหมเพราะว่าไอ้ผมเป็นสภาพขอทานขอทานคือความดีผมมีนิดเดียวก็จุ้งก็จิ้มไปเปิดเดินปะแปะปะแปะ ในไปชน,นกับพระที่มีความดีได้ยังไงท่านก็เลยไม่มจะรลยอดท่านก็เลยเก็บเงียบทําให้คนไม่มีอะไรนี่เป็นความดีของท่านเราดีไม่เท่าท่านท่านก็ทําตัวลงมาเป็นความดีที่ควรจะบูชาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บรรดาทางราชการมั้งเห็นพระท่านว่านะพระท่านบอกว,ว่าทางราชการคอยพระอบรมศีลธรรม แต่ความจริงเรื่องอบรมสินธรรมนี่นี้มนต์ผมไปที่ไหนผมไม่ไปคราบรันใเพื่อนวิโสสมเนรหลายวัดที่บอกผมไปพ่อที่นอนพูดที่นี่จะให้บอกเลยครับผมไม่ไปแน่นอนถ้าึืนไปแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์โทษกว่าเกิดกับผมด้วยนั่นคือผมป่วยไข้ไม่สบายแก่แล้ว เวลาจะพักจะผ่อนก็ไม่มีเวลาไปถึงนหะนที่ไหนนั่งแกล้วรอถึงเวลาพูดคนแล้วก็นั่งแกล้วอีกไม่มีเวลาพักผอนอันนี้มันไม่ไหวจริงๆแต่อีกเบรการหนึ่งการพูดไม่มีผลผมเทศมาตั้งยี่สิบปีไม่เคยมีญาติโยมเลิกสุราไม่เคยดีขึ้นเลย ไปแค่ที่ไรก็แขนนั้นไปทีไรก็แขนนั้นไปไปมาเป็นกลายแล้วเป็นรับจ้างเทศไปรู้สบางแห่งเขารู้สึกว่าผมไปรับจ้างเขาเทศไปเทศเอาเงิน <c oughs> ผมก็เลยท้อใจไม่เกิดประโยชน์เก็เแลยมานั่งคิดใหม่ว่าทํำยังไงเนอะเจะสนองคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ กลับมาใหม่มาว่ากันเรื่องพระกรรมฐา,านจึงมาพิจารณาด้านสุขภาพจิโกรธคนน้อยอีกญาติโยมทําได้ญาติโยมไม่จะคุยกันเวลานั่งนั่งนาน,นเท่านั้นนั่งนานเท่านี้อารมณ์แบบนั้นอารมณ์แบบนี้มันก็ไม่จริงแล้วก็รักษาอารมณ์ได้ไม่จริงก็เลยคิดว่าจะสอนได้สองในวิชาสามแล้วก็มโยิทธิ ที่ว่าสองในวิชาสามเป็นฌานโลก,กีเป็นสมาธิตำๆำความเกียงไม่ถึงฌานสองในวิชาสามนีขน้ขึ้นในอุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌานสมาบัติก็ผมบอกแล้วเดี๋ยวผมเป็นเป็ดน่จะไออีกแล้วไปไปมาก็มาจับได้แล้วสองในวิชาสามยมเอาไม่ได้อีก หาวิธีการต่างๆหลายอย่างหลายแบบไปสั่งพระพุทธรูปอภูรูปเพ่งพระพุทธรูปดูแ,บบแป๊บแกวดูพระทองก็ไม่ไหวอีกไปไม่รอดไปไม่รอดท่ายัางไงฮัมมาจามับมโนยิธิเถอะมโนยิธิตามก,กําลังที่ผมศึกษามายังไงไงโยมรับไม่ไหวแน่เพราะต้องใช้กําลังมากใช้เวลามาก ไม่เหมาะกับบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทและก็ไม่เหมาะกับพระที่บทใหม่ๆใช้เวลาน้อยๆในที่สุดก็มาหาทางให้ง่ายและให้เร็วตามที่ฝึกอยู่เวลานี้กว่าจะค้นพบก่อนนา,น,าน,นการฝึกมโนยิธิมีประโยชน์แบบไหนมโนยิธินี่เป็นจุดบังคับจริงๆ ถ้าญาติโยมพนบริษัทชายหญิงที่มาฝึกเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าท่านจะรักษาได้ทุกคนมีบางรายให้ไปแล้วศูนย์ทำได้แล้วกลับไปบ้านบอกว่าไม่กล้าทำเพราะไม่มีครศสอนอันนี้เราก็ไม่ตีกันเพราะอะไรความเข้มแข็งของจิตที่พระเจ้าทรงเรียกว่าบารมีไม่เสมอกัน ท่านมีกำลังต่ำแค่นั้นเราจับโยนเข้าไปที่สูงยอดไม้ท่านก็หล่นบางลายทำไปได้แล้วไปปลอยเฟือไปบอกไว้ที่บ้านมันไม่สว่างสวัยคือว่าไม่สามารถจะทำห้แจ่มใสมั่นเมื่อเมืม่อมา่ยที่วัดอันนี้ก็ทราบได้ว่กลับไปบ้านท่านไปทำสิงขาดตามเดิมท่านไม่ทรงความดีเหมือนท่านที่ปฏิบัติโยที่นี ปฏิบัติอยู่ที่นี่ทนาาัสาความดีไว้ได้สภาพของจิตเราสำสัยอารมณ์ยังเป็นโลก,กีวิสัยเนี่มันไม่ส่งตัวแต่ว่าส่วนใหญ่ดีมากเพราะอะไรเป็นกฎตายตัวของโมโนยิธิที่ต้องทำมันก็ตรงกับที่คณะสงขอร้องมาโมโนยิธิจริงๆที่จะใช้ส่งตัวฟังตามนี้นะ ญาโยมพยุทธบริษัทก็ดีบรรดาเพื่อนมิสุสมณเณรที่นั่งฟังก็ดีพด <c oughs> ว่าจะให้ทรงตัวจริงๆต้องเอาอุทุมบริกาสดมาอ่านกันว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดไว้ยงไงอย่างไงผมเล่าโดยย่ยอๆสำหรับด้านสเก็ตพระพุทธเจ้าพ,พูดไว้มากผมย่อเอาวันหนึ่งเราไม่สนใจจริยาของขคาเสีเลย สองไม่อโอดสามไม่ยกตนข่มท่านแล้วก็สี่ไม่อแล้วไม่ถือตัวเกินไป <c oughs> เอาย่อๆเท่านี้อก้การความดีขนาดนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสเก็ตยังไม่ใหญ่ตัวเข้าไปเกาะสเก็ตนิดๆของอุทธศาสนาอันนี้ต้องสเก็ต ถ้าใครปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ก็กอสเกตไม่ได้ไม่ต้องไปดีวดูต่อไปแล้วญาติโยมที่รักษามนวษยิไว้ได้ดีท่านรักษาไว้ได้ดีและอันดับที่สองการเข้าถึงเปลือกพระพุทธเจ้าทรงตรัสวันหนึ่งเราต้องไม่ทําลายศีลด้วยตนเองสองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศีลสามว่าย,ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศีลแล้ว ก็วงความ่าเราจะรักษาสินให้คคบร้ทนแจ่มใสแหลังจากนั้นจิตมีความเข้มแข็งสามารถระง,งับนิวรณ์ได้ทันทีทันใดตามที่เราต้องการ <c oughs> นิวรณ์กับปฐมฌานนี่เป็นศัตรูกันถ้าขณะใดอารมณ์น,นะวนิวรณ์นิดหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งมีขึ้นในจิต เวลานั่นกำลังเขาสมาธิจะสลายตัวทันทีเวลาใดที่จิตสงบจากนิวรณ์นิวรณ์ไม่โฟสงบเวลานั้นกำลังจิตสมาธิเป็นปฐมฌานทันทีไวม่กันโดยไม่ต้องภาวนาไม่ต้องทำอะไรเลยถ้านิวรณ์ไม่โฟขึ้นปฐมฌานก็มาถ้านิวรณ์มาปฐมฌานก็ไปก็แลกกันไปแลกกันมาอย่างนี้ แล้วการต่อไปอาการที่จะส่งตัวมีความแจ่มใสของจิตจิตจะผ่องใสต้องการรู้ต้องการเห็นอะไรเมื่อไรได้ทันทีทันใดและมีสภาพไปกผิดแจ่มใสด้วยนั่นก็คือพรมิหารสี <c oughs> พรมิหานสีก็หนึ่งเมตตาความรักมีความรู้สึกไปเสมอว่าเราจะรักคนรักสัตว์เสมอในตัวเรา เราอยากจะฆ่าตัวเราไมมไม่มีใครอยากฆ่าอยากจะขโมยของเราไปทิ้งเราไม่มีรวมความร,ารักเขาเป็นวิธีดีสําหรับเขาถ้าโอกาสมีเราจะเกื้อกูลเขาให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงทําเราจะไม่อิฉาดเสยียใครเมอบุคคลอื่นได้ดีเพราะยินดีด้วยใครเพียงพรำเราไม่ซ้ําเติมระวงังเฉยระวงังเฉย อารมณ์อย่างนี้บรรดาท่รนพระบริษัท์พระมิหารสีนี่ถ้าไว้จำใจไว้เสมอศีลก็บริสุทธิ์ทานการจาค้าก่อสมบูรณ์แบบแล้วก็สมาธิก็ตัางมันวิปัสสนาญาณคือปัญญาก็แจ่มใสเพราะอารมณ์ใจเยือกินก็เป็นกําลังใหญ่เขาตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง จิตจะสะอาดตลอดเวลาจิตมีความเยือกเยน็นอารมณ์เป็นฌานตลอดเวลาต้องการจะรู้อะไรขึ้นมาระง,งับอีวันปั๊บเดียวมีความรู้สึกจิตแจ่มใสสะอาดทันทีทำได้อย่างนี้ถือว่าเป็นการทรงฌานโลกีฌานโลกีจะทรงตัวไม่มีการเสื่อมคลายไม่มีการถอยหลัง อันนี้ญาติโยมพุทธบริษัททํทำได้ดีมากเยอะรักษาารม์ทั้งหมดนี่ว่าคำว่าอันนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกเข้าถึงเปลือกที่องค์ทรงสอนแปลว่าเปลือกความดีนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททํทำได้เยอะจริงๆรักษาไว้ดีๆทำให้โลกทำให้ประเทศชาติมีความเยือกเย็นมีความสามัคคีกันมีศรัทธาภาษาธาดีสอ แล้ต่อไปปุเพนิวาสันติญาณที่เข้าถึงกระพีการลึกชาติได้ถึงไม่จะเป็นการลึกชาติแบบเป็ดๆเ,เขาก็ทำกันได้บรรดาท่านเพื่อนพิสุสมณีทั้งหลายบางท่านฟังแล้วจะโอติมนุสธรรมหาก็หาไปเถอะแต่อย่าลืมว่าคนก็ทำได้เวลานี้เวลาฝึก ครูเขาฝึกกันผมไม่ได้ฝึกเองผมอาจจะเป็นเพียงประธานนอนประธานอยู่ที่นั่นบ้างนอนประธานที่โกติบ้างบางที่ห้ใจคลอกคลอกของท่าอย่าตายบ้างบางที่ก็นั่งงงเงยงงเงยอย่างเวลาเมื่อสองวันนี้วันกับวันนี้งงเงยบอกไม่ถูกวันที่ยี่สิบเจ็ดเออขอโทษวันที่สิบเจ็ดกับวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้ารอยี่สิบเจ็ดมันจะทรงตัวไม่ไหว วันที่สิเจ็ดกรกฎาคมชาวสามพรานมาเจ็ดสิบคนกว่าลงรับไม่ได้แขกมันไม่ไหวจริงๆทรง,งตัวไม่ได้วันที่สิบแปดนี้ก็ดีอยู่พักหนึ่งตอนเย็นเท่าจะไม่ไหวอังไม่กันเวลานี้ก็เลยต้องนอนพูดสบายพูดมันไปอย่างนี้ถ้าเมียตายไประหว่างธรรมะก็ยอม อันนี้ประโยชน์ใหญ่สำหรับปกกพริวาสานุนตยานการลสชาติญาติโยงก็สามารถทำกันได้อย่าลืมว่าครูเป็นเป็ดลูกศิษย์คงจะไม่เหงหงแต่ก็ดีไม่ดีลูกศิษย์อาจจะเป็นหงก็ได้อย่างท่านโลรุทายีท่านไม่เอาไหนจะสามารถแนะนําให้พระทั้งหลายสามารถไปได้ดีเขาไม่ดีจากท่านหรอกเขาเรียนมาจากพระเจ้า แต่าบางรายท่านกาททำเขาเปิดงไปเหมือนกันสำหรับท่านโลลุทายีท่านไม่ใช่เป็นท่านเปานอย่งท่านจากขูบานท่านจากขูบานนี่ท่านเป็นวิสัยสุขเวอร์สโกแต่พระที่อยู่กับท่านได้เป็นสมิทายานกันเป็นแถวเนี่ยถือว่าครูเป็นเป็ดแล้วลูกศิษยจะเป็นเป็ดเสมอไปไม่ใช่ กรูเป็นเป็ตลูกศิร็อาจจะเป็นหงทองก็ได้ฉะนั้นผมก็ในขั้นอักขาตารูตถากตาการประพฤติปฏิบัติเป็นหน้าที่ขบันดาญาโยมพุทธบริษัทแต่เพื่อนบิณฑษสมณีผมมีหน้าที่บอกเท่านั้นเองผู้รับฟังอาจจะทำได้ดีกับผู้บอกเยอะแยะไปทั้งเทไป เป็นอันว่ากับพี่ในพุทธศาสนาญาโยงก็สามารถส่งตัวได้ต่อมาแก่นจูตูปาปาติยานหรือทิพยคุยานท่านก็ทำกันได้กันอีกแล้วต่อมาประจุปนังสยายก็ดีอตีตังสยายก็ดีอนนาขังสยายก็ดีท่านทำกันได้ดีมากดีจนทั้งท่องเทีย่ยวไปเจอพระในนรกเนี่ย เป็นพระช้างซีดอสะด้วยแล้วก็อับโกรกันบ้างอเวจีบ้างแล้วก็ไปเจอพระในปัจจุบันเนี่ยใกล้ใลในสวรรค์บ้างพมมาโลกบ้างเลยพมไปบ้างทำให้กำลังใจญาติโยมพุโดยสัตัทมั่นคงในความดีแล้วก็สดหดหูทอดถอยในความชั่ว จะลืมว่าทุกคนยังเป็นปุตุชนยังไม่หนักแน่นนักอาจจะพลาดได้แต่พลาดน้อยดีกว่าพลาดเป็นปกติคําแนะนําที่ให้แนะนําไว้เป็นปกติน่นก็คืนหนึ่งทุกคนยังอย่าลืมความตาย <c oughs> แล้วตายแล้วไม่ใช่ตายศูนย์ตายศูนย์อีกศาสนาหนึ่งไม่รู้ศาสนาไหน ยินเสียงทางวิทยุบงังโทรทัศน์บังหนังสือบางตายแล้วสูนตายแล้วสูนก็เป็นเรื่องของท่านเราจะไปทำหนีท่านเมื่อท่านจะสูนก็เป็นเรื่องของท่านสูนพวกเราลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเราไม่สูนเราไม่สูนเพราะว่าเขาได้ตีต่างสิยานถอยหลังกปกปิวาสัญยาณถอยหลังเขารู้เขาเคยเกิดมาแล้วตั้งหลายแสนวาระ หลายสงไขยกับเขาก็ยังไม่สูอน,นาคาตังสิยานบรนดาย,ย่ายโยมพุทธบริษัทเป็นได้เพื่อพิสูจน์สมเด็จสามารถพิสูจน์พระที่ใหญ่ใหญ่โดยฐานะหรือใหญ่กว่าตัวท่านเองฐานะสูงกว่าอันดับไหนก็าตามว่าจะไปทางไหนเขาเขาทราบ แต่ปัจจุบันัสยานไปชนกันในนรกเลยแล้วสามารถคุยกันได้รู้ปฏิปทาความชั่วเ <c oughs> มื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ทำให้ทุกคนทราบและเกิดความกลัวว่าถ้าเราทำอย่างนั้นบ้างอาจจะต้องมีโทษอย่างนี้อันนี้ก็ต้องไปนายขตังสยานพิสูจตัวเองว่าถ้าทำอย่างนั้นจะไปที่ไหนก็ทราบได้อีก ตอนนี้ระบรรดาเพื่อนิสุทธสมณีเป็นเหตุมันดาพระก็ดีาราวาก็ดีที่เขาได้แล้วก็มีความมั่นคงเอาเฉพาะคนที่มั่นคงนะที่เลอะเทอะมาประเดี๋ยวไปนะไม่ได้เรื่อง,งอะไรบางทีมาคืนเดียวไปไม่เมียผมไม่ใช่พระพุทธเจา้ามาเดียวเดียวจะได้อะไรแล้วมาไปมาไปประเภทมาคืนเดียวนี่ผมไม่สนใจ ไม่สนใจเพราะท่านไม่เอาจริงแค่ใช้เวลาหกเจ็ดวันมันเป็นของไม่หนักชีวิตท่านท่านชีวิตท่านจะอยู่เปน,นานี่เวลาว่างห้าวันว่างไม่ได้ผมก็ไม่สนใจถ้าใครมาอยู่เพื่อจยู่ปฏิบัติสามสี่วันห้าวันถึงเจ็ดวันผมสนใจพป็นรลิพิเศษบางทีผมป่วยคลย้เปานผมคลานตุ่มเตรียมตุมเตรียมไปให้กําลังใจ ลงไปสอนเองให้กำลังใจคนทั้งนี้ท่านดีนี่ระบรรดาเพื่อเป็นโสชมนเองแล้วก็วัดหลายวัดที่ได้รับความรู้นี้ไปทําให้วัดเจริญ่งเรียงเออคนนี้ก็รู้เหตุรู้ผลรู้กฎข้้งบนรู้ผลข้้งบนรู้ผลข้้งบาปเขาก็ละความชั่วเข้ามาทำความดีวัดเป็นศูนย์กลางในการทำความดีทีนี้เป็นอนุวา ประโยชน์ของมโยนยิธินี้ประโยชน์ใหญ่มากทําให้คนมีความเข้าใจตั้งใจในแดนเขตแดนของความสงบสุขแล้วก็ปลดเรื่องความทุกข์คือไม่ทําความทุกข์ให้เกิดแก่ผู้อื่นเอาละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเรื่องเพื่อนพิสุทธิ์สมานเณรทั้งหลายท่านยานบอกหมดเว,าวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนสําหรับประโยชน์ในการเจริญมโนยนิทธิก็หยุดแต่ถึงเท่านี้ขอความสงสวสริ์พัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาเพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี